แบบหนึงเนาะ
โดย แบบนั้นกับแบบนี้ฮะ
อ่า อ้าว
มันบ่ได้คือกัน
บ่คือกัน
สิอวยแบบใดก็อวยบ่ได้เพราะว่ามัน
บ่แล้วเฮาสิแก้ได้ไดสบัดนี้แต่มาเฮาบ่ได้มี
มีแต่ก่อขึ้น
แต่เฮามีอันน่ะทุนฮอนเฮ็ดเนาะ
โดย มีแต่อาศัยว่าสิก่อขึ้นได้พอได้ขา
มีแต่ อ่า
ได้ขาตุกตามันได้สิเอาไม้กากาได้สิทุบหัวเสานี่
อ๋อ ทุบๆแหละ
เอาเอาเหล็กมัน
อ่าก็ เอาเลขมัน
เอาเหล็กมันเนี่ยต่อมัดเหล็กต่อขึ้นแล้วก็ตีกบฟ้าใส่แล้วถอกลงมา
ต่อต่อขึ้น อ๋อ แม่น กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel อ่าคือเก่าอีกเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเอามาพบมาพ้อกับบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่ อ่าบ้านโนนสันพี่น้องเอ้ยเนาะเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เนื่องจากว่าอ่ามื้อนี้เนาะก็ค่อยค่ำยามแลงแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็โอ้ยก็บรรยากาศก็ แบบ จังใดพี่น้องเอ้ยฮ้อนแหมแฮงดีเนาะ อ่ามื้อนี้ก็มาอยู่ที่เฮือนของน้อง อ่า ชื่อว่าจังใดล่ะพี่น้องอ่าทางว่าบุญเผยก็ลืมชื่อเพิ่นคือกันเนาะ อ่าน้อง อ่าที่ว่า อ่าเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เฮือนอ่าน้องแต่หั้นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าน้องป่องบ่คือน้องน้องหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าจังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนอ่าเข้าไป อ่าทักทายสบายดีกับทางน้องเพิ่นแล้วก็ อ่าไปทำความรู้จักกับน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าทางบ่าวบุญเผยก็บ่เคยเข้ามาอ่าหาเพิ่นหรือว่าถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอ่ามื้อนี้ก็สิพาอ่า พ่อแม่พี่น้องเข้าไปอ่าโอ้ลมกับเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะครอบครัวเพิ่นอ่าเป็นจังใดมาจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะกะกายไปกายมาอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็บ่ฮู้เนาะว่าอ่าเฮือนซานบ้านซองเพิ่นอ่าของน้องเพิ่นอยู่หม้องนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาฮอดจอดถึงแล้วก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง อ่าเข้าไปเบิ่งนำไปส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ยไป โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็อ่าเดินทาง เข้ามาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นได้อพี่น้องเอ้ย อ่าสิพาพ่อแม่ อ่าเข้าไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ย โดยสบายดีน้องละ
โดยสบายดี
โดยโดยโดย อืมเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนซานเพิ่นน้องๆเพิ่นก็อยู่อยู่ เนาะ <coughs> ฮะขออนุญาตเขานั่งถามเด้อน้องละเด้อ
โดยโดย
อ่าอยู่เฮือนผู้เดียวบ่น้องละ
อยู่เฮือนกับพ่อกับแม่เพิ่นมาแล้ว
อยู่กับพ่อกับแม่อ๋อ อ่านี่พี่น้องเอ้ยทางอ่า อ่ากล่องเครื่องหยังน้องหล่ะ
กองเครื่องเพิ่นเอามา
เอ่อหมอแสนเพิ่นบ่
โดย
โดยโดยพี่น้องเนาะ อืม อ่าขออนุญาตถามชื่อทั้งบ่าวลืมชื่อเลย อ่าน้องชื่อหยังก็
ชื่อชื่อน้องตอง
น้องตองเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าทางน้องเพิ่นอ่าชื่อน้องตองพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าอายุจักปีน้องล่ะ
สิบสี่ปี
สิบสี่ปีเนาะ
โดย
อืม อันนี้เป็นเฮือนชานของเจ้าเองบ่
โดย
เอ่ออยู่กับพ่อกับแม่เนาะ
โดย
จักคนอยู่ร่วมกันนี่ มีน้องจักคนบ่
มีน้องห้าคน
ห้าคนโอ้สบายดีเด้อแม่เด้อ
สบายดี
โอ้ เออสบายดีน้องล่ะ
สบายดีลูกเอ้ยแล้วแล้ว
สบายดีอยู่พุ่นน่ะ
สบายดีบักละ
อ่าเข้าโรงเรียนเบิดทุกคนน่ะบ่
บ่ได้เข้าแล้วบ่มีเงิน
เออ
มีแต่แม่พาไปหาเฮ็ดเวียกก็บ่ได้เข้า
อ่าขอ ขออนุญาตถามเด้อของใจหนิดนึงเจ้าเป็นอันนะกับแม่น้องอ้อมน่ะคือคือกันบ่
เป็นน้องสาวเพิ่น
อ๋อสำพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะพอจังคือกันอ่าเจ้านี่เป็นน้องสาวเพิ่นบ่
แม่นเป็นน้องสาว
อ๋อ โดยโดยพ่อพี่น้องเอ้ยเออ พอจังเห็นว่าอ่าทั้งแม่น้องอ้อม คือคือกันกับลาวนี้เนาะแต่ว่าเพิ่นเป็นอ่า อ่าคือทั้งเพิ่นกินนี่เป็นน้องสาวผู้นั้นเป็นเอื้อยเนาะ
แม่น
เป็นพี่สาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย แม่ของน้องเนาะเป็นน้องสาวเพิ่น
โดย โดย
อ่าแสดงว่าน้องอ้อมกับเจ้าเป็นเอื้อยเป็นน้องกันเนาะ
โดย
อ๋อพอเพิ่นจังมาไปเฮ็ดงานเนาะก่อสร้างนำเพิ่นน้องแต่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดนำกันแหละไปใช้กับไปนำกัน
อื ม โดยโดยโดย <coughs> กินข้าวกับน้ำกันหยังเนาะมื้อนี้น้องล่ะบ่ได้ไปไสบ่
เนาะ
อ่ากินข้าวกับหยังซะมื้อนี้
วันนี้ นี่ครับตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
โดย
เอ่อโดยโดย จั่งใดเรือนทางน้องแต่เพิ่นแล้วแล้วบ่ พ่อเจ้าบ่ได้ไปบ่มื้อนี้
บ่นกแต่เพิ่นน่ะหยุดก่อนจักมื้อ
หยุดก่อนบ่
โดย
อ๋อพักผ่อนเนาะ อืมโดยโดย อ่าสี่คนห้าคนนี่นอนนำกันทางในเห็นบ่นี่
มีแต่พ่อกับแม่นอนนี่เฮานอนนี่
ไผเจ้านอนอยู่นี่
โดย
อ่ามันมันมันแม่นเรือนครัวบ่
บ่
บ่แล้วห้องเพิ่นนอน
ไผพี่น้องเอ้ยขอขออนุญาตเบิ่งก่อนเนาะ
ถ่ายลูก
โดย
อ่าทางห้องน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยนี่ นึกว่าเรือนครัวเพิ่นได้พี่น้องโอ้โอ้ เอ้า นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่น้องเพิ่นนอนบ่ยังบ่ได้มีมุ้งบ่กางอันนี้น่ะเอาบ่นี่
บ่บ่มีมุ้ง
อืม พัดลมพัดลมบ่ได้มีบ่พัดลมอยู่นอกพี่น้องพี่น้องเอ้ย
โดย
อ๋อกางอันนี้คือสิร้อนแท้นี่บ่ร้อนบ่น้องน่ะ
ฮ้อนโดย
คือว่าแล้วเพิ่นใช้พัดลมทางเข้าในเลยเนาะ
โดย
ลมอ้ายอ้ายเพิ่นเอาให้
เอ อ
ลงลูกหน่อย
ลุงให้บ่
โดย
อื
อ้าย
ม
ไปอยู่อัน
พี่น้องเอ้ย
จังไสยะแล้วเพิ่นเอาให้พัดลมก็ได้
โอ้โดยโดยโดย
เพิ่นไปเอาเมียอยู่พุ่นเพิ่นละ
เออ
บ่มีผู้อยู่เรือนแล้วเพิ่นเอาไปใช้พัดลม
อืมนึกว่าเฮือนครัวเพิ่นเนาะเฮือนอ่าบ่อนครัวเพิ่นก็ อยู่แบบนี้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยแม่นล่ะ
เออหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำอ่าดังพื้นดังไผอยู่นอกพี่น้องเอ้ย โอ้โดยโดยโดย อืม <coughs> มานั่งอยู่พี่น้องหลายเจ้านะอ่าพอเลยใกล้ๆกันกับแม่เจ้าเนาะอ่านั่งย้อนแข้งตรงนี้ก็ได้ อ่าแดดๆนิดนึงแหละ <laughs> อ่าอันนี้เฮือนเจ้าเนาะนอนกัน
โดย
อืมเป็นดินของเจ้าได้บ่นี่
โดยแม่
ดิน
อ่า
จากพ่อจากแม่แหละพ่อแม่เพิ่นเสียแล้วเพิ่นปันให้
อ๋อ อ่าแม่นแม่นแม่นว่าขาคู่ไปนี่เอื้อย
แม่นจากขาหัวไปทางกัน
แล้วก็ อ่ามานี่บ่
ประมาณลักไผ่นี่แหละนี่เด้
เอาหลักไผ่นี่บ่
แม่นอยู่
อ่าแล้วก็มานี่เนาะ
ลัก โดย
อ๋อ
นี่สิแม่นเป็นเส้นทางของอ้าย
อ่าโดยโดย
เที่ยวออกเฮ็ดเที่ยวหน้าเด้
อืมเป็น
แปลงเป็นเส้นทาง
อ๋อเป็นเส้นทางเข้าเฮือนเนาะ
แม่น
อ๋อ อ่าอันนี้แบบว่าอ่าเฮือนนี่ดินเดินนี่เป็นห้องหั้งพ่อแม่เนาะ
โดยเป็นทางพ่อแม่พ่อแม่เพิ่นปันให้อยู่
อ๋อ อ่าแต่ว่าเฮือนชานนี่เจ้ามาเฮ็ดใหม่
โดย
เบิดเนาะ
แม่นเฮ็ดเอาเอง
อืมเฮ็ดเอาเองอ่าอันนั้นเด้ซะคือแบบเฮือนของภายนอกน่ะ
เครื่องของ
ที่ว่ากำลังเฮ็ดน่ะ
ของข่อยนี่แหละ
เออของเอื้อยเองเนาะ
แม่น
อ๋อ ก็ก็ยังแบบยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยคือต่ำแท้ซะเนาะ
บ่แล้ว บ่มีเงินนี่แหละเช้าเพิ่นก็ปันให้เด้
อ๋อสาวเพิ่นปันให้บ่
แม่นเช้า
อื
ไปเฮ็ดเวียกกับเพิ่นเพิ่นแล้วก็ปันให้เพิ่นอีตนเพิ่นแล้วเอาให้
ม อืม ผู้ชายเบิดสองบ่นี่
แม่น
บ่ได้มีผู้หญิงบ่
บ่บ่มีผู้หญิงจักคน
อ๋อได้แต่ผู้ชาย
มีแต่ผู้ชายเบิด
จักปีแล้วน้องล่ะ ฮะ บ่ฮู้
หกปีหกปีแม่น
หกปีบ่ชื่อหยังซะเจ้าน่ะ
หกปี
ชื่อจั่งใด
บอก
ฮะ ชื่อเสือบ่
โดย
โอ้น้องเสือพี่น้องเอ้ย
น้องเสือน้องสร้าง
น้องเสือน้องช้าง
แม่น
โอ้ผู้พี่น้องเอ้ยอ่าช้างกับเสือ เพิ่นน่ะเนาะ
โดย
น้องเสือคือใหญ่กว่าน้องช้างจ้ะ <laughs> ช้างคือเก่าคือตัวใหญ่เนาะ โอ้น้องช้างน้องเสือ อ๋อต้องสร้างเสือ
โดย
อ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ยโอ้มีแต่น้องผู้ชายเบิดเพิ่นก็ได้ อืม โดยโดยอืม อ่า มื้อนี้ก็ทางบ่าวแสนเพิ่นเนาะเอาเครื่องของมาให้พี่น้องเอ้ยเป็นเสื้อผ้าบ่น้องล่ะ
โดยเสื้อผ้า
เออเสื้อผ้าเนาะ อืม
บ่แซ่บบ่เบาเป็นแม่นบ่
มาอันนั้นนะ อ่าทางเอื้อยเพิ่นมาใช้จะกินนี่ มามาแต่ไสก็
เออมาแต่หน้าฮะ
อ่า
มาแต่หน้ามาแต่อาบน้ำแม่นล่ะ
มาแต่อาบน้ำ อ้าวมันนี่บ่มีบ่
บ่มีน้ำ
อ้าวบ่ได้มีน้ำแบบก๊อกน้ำไหลยังบ่
บ่
ยังบ่มี
ยังบ่มี
อ่าพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อจะอาบน้ำก็ต้องไปขี่จักรไปอาบอยู่นะ
บ่มีเงิน แม่นแม่นก็อาบอยู่หน้า
อ่าโธ่พี่น้องเอ้ย
น้ำใช้ก็เอามาแต่หน้านี่ในกระตุกนี่
เออแก่มาเนาะ
แม่น
อืมว่าน้ำอยู่น้ำกินเฮาได้ซะ
น้ำอยู่น้ำกินก็ซื้อกินแม่น
ซื้อบ่ อ๋อ
บางเทื่อบ่ได้บ่มีเงินซื้อก็
โดยโดย
จะเป็นกินน้ำก๊อก
อืมแบบข้าวน้ำเฮาเด้
ข้าวน้ำก็หาเงินซื้อกินแม่น
ซื้อบ่ อ๋อบ่ได้เฮ็ดนาเนาะ
บ่ได้เฮ็ดนา
อ๋อมีอยู่บ่ซะไร่นาตะกร้ากะ
มีแหละติดหนี้ติดสินเพิ่นละเพิ่นเฮ็ด
อ๋อ
ติดหนี้ติดสินเพิ่นลูกเจ็บไข้ได้หนาวบางเทื่อก็บ่มีข้าวกินก็ไปเอานำเพิ่น
อื
หลายขึ้นหลายขึ้นแล้วเพิ่นก็
มโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขอเฮ็ดเพิ่นก็คือแล้วบ่มีเงินใช้แล้วก็
อ่าสู้ไปพี่น้องเอ้ยเนาะขาดแคลน
ขอเฮ็ดซะเพิ่นว่า
หลายสิ่งหลายอันอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าน้ำใช้ก็ยังบ่มีว่าซั่น ลูกเต้าอยากอาบน้ำค่ำคืนร้อนนี่โอ้ย
บ่ได้อาบเลยอด
มื้ออื่นแจ้งพู้นแหล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
โดยแม่นล่ะ
อืม ไปอาบน้ำอยู่นา
โดย
อ่า
หามากับพอได้ซื้อข้าวกิน
ก็คือได้ยินข่าว อ่า ว่าทางบ่เสียงบ่
โดย
เพิ่นมาแจ้งไว้บ่
โดย
อ่าว่าสั่งน้ำให้บ่
โดย
อ๋อก็ดีดีดีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะดีดีอะพี่น้องเอ้ย
ได้ยินข่าวก็ดีใจแล้ว <laughs> ผมบอกไม่ได้เลย
อ่า แม่น ได้ยินข่าวของว่าเสียงเพิ่นไว้ทางน้ำก๊อกให้เนาะอ่ะก็ดีใจไปนำน้องเพิ่น
โดย
ก็ขอให้ทั้งอ่าน้องตองบ่
โดย โดยแม่น
อ่าให้เพิ่นได้น้ำก๊อกไวๆเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ให้เพิ่นน้ำมีน้ำใช้เพราะว่า
แม่
อยากใช้หันใช้นี่อยากให้หันนี่มันก็ง่ายพี่น้องเอ้ยมีน้ำใช้แหละเนาะ
บ่มีน้ำใช้ก็ลำบาก
อืมโดยโดยโดย มีน้ำใช้นี่ก็จังไคนะพี่น้องเอ้ยฮ้อนมายามใดอยู่มาอาบโลดเนาะ
แม่
อันนี้ฮ้อนมาเพื่อจะไปอาบน้ำนี่ว้ายซื้อน้ำมันเติมไปอีกปุ๊
อยู่หน้ามันไกล
อาบน้ำพุ่นก็ น้ำก๊อกบ่ขึ้นน้ำหนองบ่
แม่น้ำเกาะน้องน้ำน้ำของน้องอ้อมนั่นแหละน้ำสางของน้องอ้อมนั่นแหละ
อ๋อน้ำหนอง อื ม โดยโดยโดย อ่าเด้อ จังใดล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมมื้อนี้ก็มา อ่ากายไปกายมาอยู่เนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเฮือนของน้องอยู่นี่
โดย
โดยอ่ากายหาน้องแต่อยู่ว่าซั่นเนาะก็มื้อนี้ก็อ่าได้พาพี่พาน้องเนาะอ่ามาอัปเดตถามไถ่เฮือนซานของน้องตองเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็เท่าที่เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าบ่เพิ่นอยู่ก็โอ้ย กระต๊อบกระแตบไปซี่แหละพี่น้องเอ้ย อืม ก็เอาผ้ากะกระเป๋าเนาะน้องเนาะขังเอา เวลาฝนตกฝนหยังก็อยากพะอย่างหยังเด้เนาะ
พระแหละ
อืมโดยโดยพี่น้อง
สังกะสีก็ยามฝนตกก็หัวเห็นเป็นเป็นปองสังกะสีเก่า
หัวกันเนาะ คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยเพิ่นมองแป้งอยู่เนาะ อืม มีน้องผู้น้อยพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่าวก็บ่ได้ซื้ออันน่ะ ข้าวต้มขนมมาฝากช้ำ อ้ายตาย ชื่อหยังก็กินนี่บ่ไม่อยู่ลืมเลยบ่าวลืมเลยเสือโอ้
โดยแล้วบ่ลูก
<laughs> น้องเสือน้องสร้างพี่น้องเอ้ยโอ้ย มามื้อหน้าเด้อบ่าวซื้อขนมมาต้อนเด้อ โดยโดย
โดยนะ
อ่า มื้อนี้ก็
<laughs>
บ่าวบ่ได้ซื้อขนมมาต้อนเอาเป็นเงินเด้อไปซื้อเอาเองก็ซื้อเป็นบ่ ใช้ห้างขนมเพิ่นน่ะ เจ้าเคยไปซื้อบ่
เคยไปอยู่
เคยไปอยู่เนาะ อืมเอาเงินให้ทางน้องช้างกับน้องเสือเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะไว้ให้เพิ่นไปซื้อขนมพี่น้องเอ้ย หาน้องละ
มุกออกกันด้วยลูก
โดยไปซื้อขนมกับน้องเด้อบ่ได้เด้อ โดยจักอยู่บ่ห้างขายขนมเพิ่นน่ะ
จักบ่
ทางไหน จักอยู่เนาะ โอ
โดย้
เป็นหยังแขวเจ้าคือแบบดำๆมาน่ะ กินขนมเก่งมาจัก
แถวแม่
<laughs> แขวแม่งพุ่นน่ะเนาะ อ่ะจังใดก็สู้ๆเด้อน้องหล่าเด้อ น้องตองเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้
โดย
นี่ก็ไปหาเงินหาคำช่วยแม่
ว่าซั่นเนาะ อ่า เอ่อถือว่าแล้วเป็นเด็กดีของพ่อของแม่น้องหล่าสู้ๆต่อไปเด้อ
โดยโดย
โดยโดย
ไปกับมาแม่ซื้อเขา
ฮะ จังใดก็แม่นอืม
เป็นหยังลูก
ฮะสิถ่ายบรรยากาศอ่าเฮือนซานพ่อแม่พี่น้องให้อ่าเพิ่นเบิ่งก่อนน้องหล่าอ่ะสบายดีเบิดทุกคนเด้อน้องหล่าเด้อสบายดี
สบายดี
โดยโดยโดยนะพี่น้องเอ้ย อ่า ไปหา
ไปลูก
เนี่ยเฮือนซานเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าเด้อ นี่พี่น้องเอ้ย เพื่อนของน้องตองเพื่อน อืมหลังมานี่ อยู่กันมานี่เพิ่นอยู่ข้างในนั่นสามคนสี่คนเนาะน้องตองก็อ่าแยกนอนห้องหนึ่งพี่น้องเลยเนาะ อ่า แต่ตอนนี้ก็ทั้งอันน่ะ หาเฮือนหลัง หาไม้เพิ่นแต่ว่าก็ยังบ่นั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสบายดีเด้ออ้ายเด้อ
เออสบายดี
โดยสบายดี
เออ
จังไดนี่แม่นเฮือนเจ้าบ่นี่กะ
แม่นนะ
อืม
จังว่าเพิ่นมา พากันโซกันดีมันคือบริหลายบริษัทแท้มันได้ที่เขาให้ว่า
อ๋อที่ว่า อันเสานี่เขาเจ้าเพิ่นให้มาบ่
เลยไปทำงานกับเขาแล้ว
อ๋อ
ทำงานกับเขาหันของหนองต้องสามเสา ของพอนี่
อ๋อ เอ้า
วันนี้เวลาไปทำงานแล้วเสาเขาเหลือเลยไปไปเฮ็ดงาน
คือคือ คือว่าของน้องตองกับของพ่อคือว่าได้ไล่มาแบบใดเนาะนี่
ไล่แบบเขาไปทำงานแล้วผู้ใหญ่เพิ่นเห็นมันเหลือ
อ๋อเพิ่นเอาให้บัดนี้
เพิ่นเอาให้
อ๋อ
แบบเขาไปก่อสร้างนำเขาแบบคือ
อืมเพิ่นเอาให้มาผู้ละ
ผู้ใหญ่แบบจังซี่แหละ
สองสามเสาเนี่ยเนาะอ๋อ
แม่นแล้วตัวที่มันเหลือเสาเก่าเขานะ
อ๋อเอ้าบัด อันว่า เบิ่งหัวเสามันคือบ่ตรงคือแบบคนละแบบเลยอ้ายนี่
เลย
แล้วมันเฮาสิเฮ็ดไปได้บ่เนาะนี่
ตัวนี้นี่ ตัวนี้นี่มันเป็นของรุ่นใหม่ของเขาตัวนี้สามเสานี่
อ๋อรุ่นใหม่เนาะ
เลยนี่เด้อ
แต่ว่าตัวนี้เป็นจังได๋ซะนี่
บัดนี้นี่ตัวนี้มันเป็นเสาเก่ารุ่นเก่าๆพุ่นเลย
คือ คือหัว
แล้วเขาเซาใส่บาดนี้
อ๋อพี่น้องเอ้ยแล้ว
เขาเซาใส่บาดนี้เขาเซาใส่แล้วเขาให้บาดนี้
แบบตัวนี้แบบหนึงเนาะ
โดย แบบนั้นกับแบบนี้ฮะ
อ่า อ้าว
มันบ่ได้คือกัน
บ่คือกัน
สิอวยแบบใดก็อวยบ่ได้เพราะว่ามัน
บ่แล้วเฮาสิแก้ได้ไดซะบัดนี้
มีแต่ก่อขึ้น
ถ้าว่าเฮาบ่ได้มี ถ้าเฮามีอันน่ะทุนฮอนเฮ็ดเนาะ
โดย มีแต่อาศัยว่าสิก่อขึ้นได้พอได้ขา
มีแต่ อ่า
ได้ขาตุกตามันได้สิเอาไม้กาดกาดได้สิทุบหัวเสานี่
อ๋อ ทุบๆแหละ
เอาเอาเหล็กมัน
อ่าก็ เอาเลขมัน
เอาเหล็กมันได้ต่อมัดเหล็กต่อขึ้นแล้วก็ตีกบปลาใส่แล้วถอกลงมา
ต่อต่อขึ้น อ๋อ แม่นแนวนั้นจั่งสิได้เนาะ
โดยคันซั่นบ่ได้
อ๋อ
คันซั่นเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้เพราะว่าหัวเสามันบ่เข้ากันเลย
โดยโดยโดย
แล้วเราจึงอ่า
อืม
สานเหล็กขึ้นไปเฮ็ดหัวเสาหั่นเด้นี่ อ้ายสานหั่น
อ๋อ สารหั้นเนาะ
เลย
อ่า
แผนการอ้ายหั่นสานไว้ปึ๊บจังซั่นแล้วมามัดใส่มามัดใส่แล้วตีแล้วจึงจังสิไล่จับระดับมัน
โดย แม่น
มันจังสิเข้ากันได้
อ่าอันนี้ก็คือแบบ อ่า ออกแบบเองบ่
ออกแบบเอง
เอาเฮือนเอาสิเอาแบบแบบใดอ้ายเฮือนนี่ อ่าปิ้นหน้าไปพุ่นบ่คือปิ้นหน้ามาพี่เนาะ
ปีนหน้าไปพุ่น
ไปพุ่นบ่
โดย
อ๋อ
แต่โครงการก็ว่า
แต่ก็สิเป็นโมเดิร์นก็ได้เด้นี่เนาะถ้าเราแก้เนาะ
แม่น
อ่าแต่ว่าเราขึ้นที่นี่ก็มุงลงคานพุ่นเนาะ
เป็น โดยแม่น
ทางหน้าก็เอาพุ่นก็โอ้คักพี่น้องเอ้ย
สิเป็นโมเดิร์นก็
อ่า
คันคันถ้าว่าเป็นทรงโมเดิร์นนี่แก้ง่ายที่สุดเด้อ
ง่ายแม่น
แก้ง่าย
แก้ง่ายสุดเลย
ถ้าว่าสิเป็นมุงกุบมุงหยังนี่สิแก้ยากแน่เพราะว่าเราเราจะไปถอกเหล็กต่อแล้วก็ถอกคานถอกคานแล้วเราจั่งสิได้ไล่
อืม แก้ยาก แม่นแม่นแม่นเนาะ อื ม
ต้องได้ได้หลังขึ้นมาใส่มัน
จ้า
มันเหมาะสมกับ
อืม
แห้งเฮือนนี่นะ
แม่นแม่น อ๋อ
เบิ่งตามเนื้อผ้ามันก่อน
แม่น อ๋อเพราะว่าสาวเพิ่นก็
ถ้าซั่นมันได้บ่ถือนะ
สาวเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องหน้าสิบสองบ่จักเนาะ
หน้าสิบสองแม่นนะ
หน้าสิบสองพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลยหน้าสิบสอง
อ๋อ ก็ อ่า เฮ็ดไว้แต่หึงนะบ่นี่เนาะ
ตั้งได้เจ็ดปีแล้วนะ
เจ็ดปีแล้วเด้พี่น้องเอ้ย อ่าโธ่
แต่ว่าตะกอนี่ ไหลมานี่บางเทื่อก็ไหลมาก็กอไปโทรศัพท์ก่อนที่ก่อนนี่บางปีกายนี่นี่กอกอกอนี่ก็
อืมก็ไปเรื่อยๆ
ปีนี้ก็ได้กอนี่ฟ้านี่
อ่า
นี่น้องต้องไหลมาแต่ละสิบก่อนแล้วก็ได้กอนี่บาท
อ๋อ คือว่าน้องตองได้มาเพิ่นแบบมันมันเศษมันเหลือบ่คือใดแบบ
ได้กอ ไปซื้อเอานะ
ไปซื้อบ่
เพื่อนไปทำงานแล้วเพิ่นเก็บเงินไว้
เออทำงานแล้วเก็บเงินไว้ไปซื้อ
โดย ได้เก็บไว้บางเทื่อก็เหลือซื้อข้าวซื้อน้ำแล้วเพิ่นก็แล่นรถไปซื้อ
อ๋อ โดยโอ
เอาเทื่อละ
้
ห้าก้อนสิบก้อนไปซื้อเอา
ถือว่าทางน้องตองเพิ่นนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เขาก็หัวขวนอยู่ได้มึงซื้อไปเฮ็ดหยังใช่ไหม
อ่า ถือว่าเพิ่นอยากได้อยากมีอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางน้องเพิ่นก็อายุน้อยซำนี้ก็ซอยพ่อแม่หรือว่าซอยเจ้าของอยากได้อยากมีคือบ้านคือเมืองหมู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย เลย
อ่าหาเงินซื้อบล็อกแหน่ ซื้อข้าวน้ำแหน่ซื้อปลาแดกแป้งนัวสามปีแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคุมื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานไสบ่ซะ
คือ ไปเฮ็ดงานน้องแต่นะมื้อ
อ๋อ
มื้ออื่นนี่ก็สิได้เทหน้าบ้านเพิ่นเด้
ไป อ่าเทหน้าบ้านอ่ามื้อนี้บ่ได้ไปถือว่าเป็นมื้อหยุดมื้อนี้เนาะ
เลย มื้อนี้นี่เพิ่นเอาน้ำเข้าบ่ทัน
อ๋อ
บัดนี้คือ
เอาน้ำเข้าบ่ทัน
บ่าวลาวก็เพิ่นเอาแสงอันนั้นมาใส่ก่อนเด้
อ๋อโดยโดย
บัดนี้ก็ต้องได้จุก่อนเพราะว่ามันสิเปื้อนของเพิ่น
อื ม โดยโดยอ๋อคือว่าบล็อกเฮานี่แบบ มีเงินแต่ซื้อมาเทล็กเท่าน้อยเนาะ
โดยแม่นนะได้ซื้อมาเทื่อเล็กเทื่อน้อยเอา
อ๋อ อ๋อจังบ่นั่นพี่น้องเอ้ย เอ
คันซั้นมันก็บ่ได้อีสังเลย
อ แม่น
บางเทื่อได้หาก้อนก็ไล่เอาแน่
อืมปิ่นหน้าไปแบบนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
มันเหลือเงิน
ปิ่นหน้าออกทาง
เลยมันเหลือเงินซื้อข้าวซื้อน้ำเทื่อละสิบพัน
โดยโดย
ยี่สิบพันก็น้องต้องว่าโอ้ยยัน
อ๋อ
น้องไปซื้อขนมข้าวต้มได้ว่ามันสิเบิดหมอไปซื้อเอา
อืม ก็คือว่าในบ้านเฮาสิมีก่อไปก็ มันบ่มีทั้งปูนทั้งแร่ทั้งทรายเนาะ
แม่น
อ่าที่ที่ว่าขาดหลายพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาซื้อบล็อกซื้อหยังมาเทคหน่อยที่โอ้ยถ้าเฮามีทุนบาทเดียวก็ยังใครอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เลยแม่นนะ
อันนี้มันเฮาซื้อมายิกมาย่อยนี่มัน นานพอพี่น้องเอ้ยอืมนะจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นอันนี้มันโจย้อนมันบ่มีทรายแล้วก็ได้โจ
หามีอ่าผู้ใหญ่ อ่าใจบุญใจศรัทธาอยากซอยเพิ่นก็อ่าติดต่อเข้ามาได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทาง ทีมงานเฮาหรือว่าอ่าทางบ่าวจีบ่าวแสนทางบ่าวบุญเผยก็สิเป็นอ่าสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าซอยทางน้องตองเพิ่น
เลย
ให้เพิ่นได้เฮือนได้ชานอยู่พี่น้องเอ้ยอันนี้บนเพิ่นบนเพิ่นอยู่ก็กระตูบน้อยๆนะพี่น้องเอ้ย อืมกายไปกายมาอยู่อ้ายเอ้ยแต่ว่าหาบ่เคยเข้ามาเทื่อเนาะ
แต่กี้ก็เฮือนอยู่วางนี้นี่เด้เสาเก่ามันน่ะมันมันกุดว่านี่
อ๋อ เอ่ อ บัด บัดนี้ย้ายไปพุ่นย้ายใหม่เนาะ
เลยมันย้ายได้สามปีแล้ว
อื ม
แต่กี้ก็เสาเฮือนตัวนี้
โดยโดย อ๋อสาวเก่าแต่ก่อนบ่นะ
เลยเสาเก่าแต่ก่อนนี่บ่อนเรือนเก่านี่
อ๋อ โดยโดยโดยนะ
มันอยู่เสาปลายปีแล้วได้ดินตอนนี้
สาวปลายปีแล้วเนาะ
เลย
โอ
บัดนี้มัน
้
มันหักแล้วมันสิลบนะบัดนี้ก็พากันม้างไปอยู่พุ้นบัด
เอ่อมั่งไปพุ่นเนาะ
เลย การบ่ม้างก็ลมมาเด้ยามมันนี่มันก็อยู่บ่ได้
อืม ในเฮือนเพิ่น อันนั้นเป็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 นช่างหยัดหลังยังนะ
นี่บ่
แม่นทางภาคนะ
ตัวนี้
แม่น
ห้องน้ำนะ
ของน้ำบ่
เลย
เออ
ห้องน้ำบัดเวลากลางค่ำกลางคืนมาก็
อ่าโดยโดยโดย
หากบ่ได้จำเป็นเข้าหรอกเวลาอันนี้หั้นแบบว่ามัน
เออ
เจ็บท้องเจ็บไส้มาแบบอันนี้ยามกลางเว็นนะได้เข้า
อืม
กลางค่ำกลางคืนมาก็บางเทื่อไปไปพุ่นนะนอกพุ่นไปป่าพุ่น
ไปป่าเนาะ อยู่ป่าอยู่นอกพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยกลางเว้นเนาะ
เลยเพราะว่ามันบ่มีน้ำ
อ๋อ
แต่ว่าคันสิเข้าไปเวลา
อ๋อ คืออยู่ปัจจุบันนี่ก็ น้ำใช้ยังบ่มีเนาะ
โดยแม่นนะ
อ้าพี่น้องเอ้ย ขาดเรื่องน้ำใช้ก็พอแล้วเนาะอืม
ก็ญ้อนบ่มีน้ำแหละจั่งบ่ได้เข้านี่
อ่า อ่ามันบ่ได้เข้าเพราะว่าเราต้องไปอ่าหาน้ำมาใช้ก็บ่ไหวเด้เนาะพี่น้องเนาะ
เลย พู้นน่ะเอามาแต่นาน้องอ้อมพู้นนะ
อ่า อ๋อน้ำมันบ่
โดยแม่นน่ะมาแต่นาเอา
อ๋อไปแก่มาแต่พุ่น
โดย
อื
แต่นี้ไปมันก็
ม
สามสี่หลักเลยนะ
อ่ะสู้ๆไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
ก็คือได้ยินข่าวดีว่าสิได้อ่าน้ำเลยเนาะ
เลย
เอ่อทางไหนอ้าย
นี่เพิ่นว่าเพิ่นสิซักอยู่หั้นให้ว่า
อ่าทางทางทางบ่าวหยังเนาะ
บ่าวเสีย
บ่าวเชียงบ่
โดย
อ๋อ เพิ่นว่าสิมาทางไหนมื้อใดเนาะ
บ่าวเสียงว่า ยังบ่รู้คือกันเพิ่นเพิ่นมาแจ้งว่าบ่อนใดได้มีบ่อนสิเจ้าสิซักอีสังหั้นนะ
อ่าแจ้งไว้บ่
ก็นี่บ่อนบ่อนเพิ่นสิซักหั้นบ่อนกกกะโหลดหั้น
อ๋อ อ๋ออยู่บ่องกกกระโดดนั่นบ่
โดยแม่นนะ
อืมพี่น้องเอ้ย ฮะจังใดก็ อ่าขอให้ทั้งอ่า อ้ายเพิ่นหรือว่าครอบครัวของเพิ่นเนาะได้น้ำอ่าไวๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดยโดยอ่า
โดย
อันนี้เพิ่นไปอาบน้ำเมื่อกี้นี่เพิ่นมานะโอ้ยขี่รถจักรพุ่นพี่น้องเอ้ยมาแต่บ้านน้องอ้อมบ่อ้ายบ่
โดยแม่นแล้วมาแต่นั้น
อ่าอยากอาบน้ำยามใดต้องขี่รถจักรไปพุ่นพี่น้องเอ้ยไกลเติบได้พี่น้องเอ้ย
บางนั้น
อื
บ่าวบ่าวเสียงจนหัวขวัญรถตายโอ้ยจักขามน้ำอีดูปูปิงหัวแล้วก็ดี
ม <laughs> อ่าเผื่อ ไปหันนึงเรือรถหมอกน้ำมันเบิดก็บ่เถอะพี่น้องเอ้ยคิดไปแล้วก็ไกลเติบ
แล้วรถก็รถกี่ห่างอันนี้
อ่า รถเพิ่นก็เห็นเพิ่นขี่มาอยู่กินนี่พี่น้องอัดสองอัดสามบาดเด้อว่ะ
เออ มันตายว่ากันถึงว่าผู้หาบข่าวนาว่า
อ่า แม่น อื
บ่าวเสียงเห็นหัวเสียงหัว
ม
จังซี่ว่านี่จังซี่แหล้วประจำวันเฮ็ดจังได๋วะ
<laughs> อ่าโดยโดยโดย อ่ะจังใดก็ อ่าสู้ๆได้เด้อ
เลย
อ่าทางน้องสิขอตัวกลับก่อนนะบัดนี้เนาะ
เลยอ้าวให้มีสุขภาพเข้มแข็งเด้อ
โดยโดยอ่ะสู้ๆสบายดีเด้อโดยโดยโดยนะ
เออให้อยู่ดีมีแรงได้
โดยโดยมื้อหน้ามื้อหน้าสิมาเยี่ยมยามถามไทยใหม่เนาะ
โดยโดยโดย
อ่ะสู้ๆบ่ซั่นเนาะ
โดย
อ่า เป็นกำลังใจก็คือประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยอ่าได้โอ้ได้ลมกับทางอ้ายเพิ่น อ่าโอ้ย อ่าเรือนชานบ้านช่องเพิ่นก็ได้ น้องทางออกไปพี่เนาะเฮือนเพิ่นนี้ อ่าพื้นไผเพิ่นก็ อ่าต่อเอานำมานาเฮือนญาติพี่น้องบ่จังใดฮะจังไดกับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ทางบ่าวบุญเผยก็สิขอตัวกลับก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพราะว่ามื้อนี้ก็ค่อยค่ำยามแลงนะพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่าหลังจากที่ว่าอ่าได้เข้ามาโอ้มาลมกับน้องตองเพิ่นพี่น้องกับครอบครัวของเพิ่นเนาะอ่าอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้อ่าทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งน้องทั้งนุ่งเพิ่นเนาะอยู่ร่วมกันอ่าอยู่กระต๊อบอ่าหลังนี้แหละพี่น้องเอ้ยอ่าทั้งน้องเพิ่นก็นอนอยู่เจนั่นว่าซั่นเนาะอ่านึกว่าบุญเผยก็นึกว่าเฮือนครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าแต่เข้าไปถามไทยเพิ่นก็โอ้บ่งนอนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าคือสิแบบ อ่าช่วงนี้บัดอ่าอากาศมันร้อนพี่น้องเนาะคือสิอบอ้าวแบบใดแบบหนึ่งอะเนาะอ่าแต่ว่าเฮือนซานเพิ่นใหม่เพิ่นก็ยังแบบว่าอ่าบ่มีเงินพี่น้องเอ้ยเนาะยังว่าบ่มีงบอ่าเรื่องอ่าซื้อไม้ซื้อเสาครับมันบ่เข้าตรงกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าอ่าเสาแต่ละเสาก็อ่าแบบไผแบบมันพี่น้องเอ้ยอ่าต้องแก้ใหม่เบิดทุกอย่างว่าซั่นเนาะอ่า จั่งใดก็ อ่ามื้อนี้เนาะก็ถือทางว่า อ่าทางบ่แสนเพิ่นก็ได้เอาเครื่องอ่าเสื้อผ้ามามอบให้ทางครอบครัวของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ <coughs> เห็นเพิ่นแล้วก็มื้อกี้ก็เพิ่นมาแต่อาบน้ำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าครอบครัวของน้องเพิ่นนี่ก็โอ้เรื่องใช้อ่าเครื่องใช้หรือว่าน้ำใช้เนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่มีก็เลยไปอาบอยู่อ่า เรือนของน้องอ้อมเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยบ้าบ่เพิ่นเห็นแล้วก็ป๊าดโธ่ อ่าบ่ได้อยากอาบน้ำมันร้อนหยังมานี่ อ่าต้องไปอาแก่น้ำมาแต่หม้องอื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแต่ว่าเพิ่นก็ยังแบบมีข่าวดีได้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางบ่าวเสียงเพิ่นว่า อ่าสิมาทางน้ำให้เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ดีมุกดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าที่ว่าสิได้น้ำใช้แล้วว่าซั่นเนาะอ่าก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าที่เข้ามาอ่าติดตามรับชมช่องบ่าวบุญเผย Channel อ่าด้วยดีเสมอมาก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเบิดทุกๆท่านเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย เอฟ ซี อ่าต่างประเทศเนาะจังไดก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ อ่าคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองขอให้มีชีวิตการงานอะไรก็อ่า ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานพี่น้องเอ้ยเนาะขอให้อ่าเจริญเจริญมาซั่นนะบ่เผยมาฮอดนี้ก็สิขอตัวจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนอ่ามื้อหน้าหรือว่ามื้อต่อไปไปติดตามกันใหม่เด้อพี่น้องเด้ออ่าสำหรับมื้อนี้หรือว่าคลิปคลิปนี้เนาะอ่าทางบ่าวบุญเผยก็สิขอตัวเข้ากล่าวคำว่า สบายดีสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย